สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ นี้จะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ฮานอยของเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พิเศษคือหลุดทุกคน พิเศษคือหลุดค่ะ ดูซิให้ให้ วี ไอ พี ไปออกนอยพิเศษ ปกติปกติเข้าฟันสี่นะคะ มาสี่เก้านะทุกคน มาสี่เก้านะคะ สี่เก้าเก้า มาสี่เก้าฟันสี่ฟันสี่ แล้วก็ถ้าใครกันนะคะ นี่จะได้ห้าแปดด้วยใช่ไหม ถ้าสี่ก็สี่หนึ่งใช่ไหม หนึ่งนี่ไม่ต้องยุ่งเลย เพราะวินตรงนี้แล้วก็วินแค่ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดก็จะได้สองเด้งเลยนะคะ ถ้าใครตามนะ อ่า คือวันนี้ก็คือ วี ไอ พี ก็หลุดค่ะ วันนี้เข้าแค่หวยเดียวนะคะ เข้าแค่หน่อยเดียวเนาะ อ่ะ เริ่มกันใหม่ค่ะ ก็ต้องมี มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับหวยนะทุกคน มาเริ่มกันเลยนะคะ พรุ่งนี้ อังคาร พิเศษนะคะ พิเศษ วิ่งรูด สี่สาม พันสี่นะคะ ปกติ ปกติกับ เอ่อ กับ วี ไอ พี จะใกล้กันนะคะ เดี๋ยวนะ ปกติ หึ น่ะเอาหม้อหุงข้าวขึ้น แล้วก็เอาเก้าอี้ออก ยังค่ะ สองเจ็ด ฟันสอง สองก็ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สองเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก ศูนย์สี่นะคะ วิ วี ไอ พี วี ไอ พี วิ่งรูด สองแปด พันสองเหมือนกัน อืม เดี๋ยวเขียนตัวเด่นให้นะคะ อืม เราจะกันให้นะคะ กัน กันตัวเด่น ทุกวันกันตัวเด่น นี่นะคะ ตัวเด่นของเรา เด่นศูนย์กับสี่เด้อทุกคน เนี่ยประมาณนี้นะคะนี่ อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ